สวัสดีครับ ผม CM Chaiya นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินเป็นที่นา มีวิวเขาและก็วิวทุ่งนาบรรยากาศดีมาก ราคาถูก เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอน ที่ตั้ง ตำบลสบเปิง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เนื้อที่ 6 ไร่ 2 งาน ต้องการขายอยู่ที่ไร่ละ 400,000 บาทเท่านั้น ต้องการขายยกแปลง 6 ไร่ 2 งาน ราคาลดจากไร่ละ 450,000 บาท ราคาต่อรองเจ้าของได้โดยตรง ต้องการขายด่วน อยู่ติดแหล่งชุมชน ไม่เปลี่ยว หันหน้าไปทางทิศตะวันออกและทิศเหนือ และพื้นที่ตรงนี้ห่างทางหลวง 3009 เพียง 900 เมตร และห่างทางหลวง 1095 เชียงใหม่ปาย 3.5 กิโลเมตร ห่างตัวเมืองเชียงใหม่ 40 กิโลเมตร เหมาะซื้อทำบ้านสวน ทำรีสอร์ท ทำบ้านพักต่างอากาศ หรือซื้อเก็งกำไรนะครับ อยู่ไม่เปลี่ยว อยู่ติดแหล่งชุมชน ใกล้เคียงก็จะเป็นหมู่บ้านของชาวบ้านและคนต่างจังหวัดที่มาซื้อไว้ การเดินทางเข้าที่เข้าได้2เส้นทางนะครับ ตรงนี้ ตรงด้านหน้าท่านเป็นที่ดินที่จะขาย เป็นเนินเขาเล็กน้อยและเป็นทุ่งนา มีวิวภูเขารอบๆด้านของพื้นที่ และด้านทิศใต้ตรงด้านต้นกล้วยก็ติดลำเหมืองนะครับ ดินดีน้ำดี เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ตรงนี้ ติดถนนด้านหน้ากว้างนะครับ ด้านทิศตะวันออก และหันหน้าไปทางทิศตะวันออกหรือว่าด้านทิศเหนือได้เลยนะครับ ถ้าสร้างบ้านวิวจะสวยมาก บรรยากาศดี ตรงนี้ด้านซ้ายมือก็จะเป็นถนนซอยออกได้เช่นกัน ตรงด้านหน้าที่มีต้นกล้วยก็อยู่ในพื้นที่ทั้งหมด ที่ตั้งตำบลสบเปิง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ 6 ไร่ 2 งาน ต้องการขายยกแปลง จาก 450,000 บาท ลดเหลือเพียง 400,000 บาทต่อไร่เท่านั้น ราคายังต่อรองเจ้าของได้โดยตรง ที่ดินผืนนี้ไม่ไกลจากแหล่งชุมชน และร้านอาหาร ร้านกาแฟ พวกรีสอร์ท และสถานที่ท่องเที่ยว และวัดหนองกาย 1,300 ปี หรือวัดพุทธบาทสี่รอยก็ไม่ไกลนะครับ เส้นทางทางขึ้นเส้นปลายเพียง 3.5 กิโลเมตร หรือเส้น 1095 เชียงใหม่ปาย ตอนนี้ผมเดินอยู่ในที่ดิน และหันหน้าไปทางภูเขา เป็นทางทิศตะวันตก ด้านขวามือของวิดีโอก็จะเป็นด้านทิศเหนือ และด้านซ้ายมือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งแหล่งชุมชนจะเป็นด้านทิศใต้ ด้านตรงต้นกระท้อนหรือทางถนนจะเป็นทางทิศตะวันออก ตรงนี้เลยนะครับ บรรยากาศโดยรวมของพื้นที่ถ่ายจากสถานที่จริง สำหรับท่านที่สนใจลองสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 0888053701 ID Line CM แล้วก็ 2 4 ตัวละ CM ฝากทุกท่านติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ